2นะครับเรียนเชิญทัพเรือภาคที่1
บัดนี้พระจักรีสิรินธร สยามบรมราชกุมารี วันที่ 2 เมษายน พุทธศักราช 2558 นี้ เด็จพระเทพรัตนราช
หน่วยที่6ครับหน่วยบัญชาการ
พรสมเด็จเจ้าฟ้าพระองค์นั้น เป็นวาระพิเศษอีกส่วนหนึ่งด้วย
หน่วยที่10ครับโรงเรียน กรมยุทธศึกษาทหารเรือครับ ครับ กิ่งกาชาด เทศบาล สุดาสยามบรมราชกุมารี
จำริจงจำ
ก็จะได้ถวายเครื่องราชสักการะ
สยามบรม
พุ่มทองพุ่มเงิน
กุมารี ผู้ทรงมีพระมนัสเลื่อมใสซึ่งพระรัตนตรัยเป็นสรณะ ผู้ทรงมีพระราชสมภพในวันมหามงคล ที่เวียนมาถึงเข้าในวันนี้อีกวาระหนึ่ง ขอทรงมีพระชนมายุ
พวงดอกไม้
เมื่อ
ธูปเทียนทอง
ปลอดภัยไร้ทุกข์ตลอดชีวิต
รับการต่อ กับ ตัวแทนของบุรี ต่างพร้อมเช่นนี้นะครับ และวันนี้ครับทางหน่วยบัญชาการต่อสู้ถึงคุณูปการ
พร้อมด้วยข้าราชการ ทุกฝ่าย และประสงค์นิกร ชาวอำเภอสัตหีบในโอกาส ฉลองพระชนมายุ 5 รอบ ทรงแบ่งเบาพระราชกรณียกิจ พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว และสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีนาถ ทั้งด้านการเกษตร การชลประทาน
แผ่นดินไทยนี้ มีคน